ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่าน ให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะ3ข้อแรกก่อนนะคะ
ยากอบบทที่4ข้อ6แต่พระองค์ก็ประทานพระคุณมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์จึงกล่าวว่า พระเจ้าทรงต่อสู้คนที่หยิ่งจองหอง แต่ประทานพระคุณแก่คนที่ถ่อมใจ โรมบทที่5ข้อ20เมื่อมีธรรมบัญญัติก็ทำให้มีการละเมิดธรรมบัญญัติปรากฏมากขึ้น แต่ที่ไหนมีบาปปรากฏมากขึ้น ที่นั่นพระคุณก็จะไพบูลย์ยิ่งขึ้น มัทธิว 24ข้อ12 ความรักของคนจำนวนมากจะเยือกเย็นลง เพราะความอธรรมแผ่กว้างออกไป
คุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะ วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าช่วงใหม่ในชีวิตของเราที่เรามีพระคุณที่เพิ่มขึ้น ช่วงใหม่คืออะไร ในพระวจนะคำของพระเจ้า แต่พระองค์ก็ประทานพระคุณมากยิ่งขึ้นนะฮะช่วงใหม่ในชีวิตของเราเป็นชีวิตที่เรามีพระคุณที่เพิ่มขึ้น เป็นชีวิตที่เรามีสิ่งที่สวยงามที่พระเจ้ากำลังทำในเวลาของเราในยุคของเราอยู่ในช่วงใหม่ ยุคของเราอยู่ในช่วงใหม่ในการเคลื่อนไหวของพระวิญญาณ และในช่วงใหม่นี้สิ่งที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น พระสิริของพระเจ้าอยู่ทุกหนทุกแห่ง ความชอบธรรมของพระองค์ได้เข้ามาควบคุม พระคุณความรักของพระเจ้าทวีคูณขึ้นเหนือโลกใบนี้ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้ พระคำของพระเจ้ากล่าวว่า แต่ที่ไหนมีบาปปรากฏมากขึ้นที่นั่นพระคุณก็จะไพบูลย์ยิ่งขึ้น โรมบทที่5ข้อ20 ใช่เราได้ยินข่าวในสิ่งเลวร้ายที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศต่างๆ รอบๆในโลกปัจจุบัน แต่ความจริงก็คือว่าซาตานไม่ได้ชั่วร้ายไปมากกว่าที่พระเจ้าทรงเต็มไปด้วยพระเมตตา ถ้าซาตานสามารถขึ้นไป เขาเรียกว่าทำบาปหรือทำชั่ว โยนสิ่งที่ชั่วร้ายขึ้นมาอีกระดับของความชั่วร้ายที่สูงกว่า หมายความว่าสูงกว่าทุกยุคทุกสมัย พระเจ้าสามารถขึ้นไปสูงกว่า ในพระคุณในความรักโดยพระวิญญาณของพระเจ้า พระคุณของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่กว่าความชั่วร้ายของซาตาน ให้เราคิดถึงยุคนี้เป็นยุคพระคุณ และพระองค์ทรงทราบแล้วว่าพระองค์จะมา พระองค์ทราบแล้วว่าพระองค์จะเทฤทธิเดชของพระเจ้าลงมาในยุคสุดท้าย เพราะว่ายุคสุดท้ายเป็นยุคที่ชั่วร้าย พระองค์ก็เลยตัดสินใจ พระบิดาตัดสินใจที่จะมาในยุคนี้ เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคที่ชั่วร้าย ถ้าไม่มีพระคุณ ถ้าไม่มีพระวิญญาณ ถ้าไม่มีฤทธิเดช มันก็จะทำงานหนัก แล้วก็มีความชั่วร้ายค่อนข้างจะสูง แต่ข่าวดี พระเจ้ามาทันเวลา และพระเจ้าทรงทราบทุกสิ่ง พระองค์กำหนดให้ ยุคสุดท้ายเป็นยุคของการเคลื่อนไหวของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์จะทำสิ่งใหญ่พระองค์จะทำสิ่งใหม่พระองค์จะปราบมารพระองค์จะทำลายกิจกรรมกิจการของมารพระองค์จะต่อต้านสิ่งที่ชั่วร้าย เมื่อชีวิตของพวกเราเป็นชีวิตที่เปิดใจต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้พระวิญญาณของพระเจ้าเข้ามามีบทบาทเคลื่อนไหวในชีวิตของท่านในครอบครัวในคริสตจักรเรากำลังเชิญพระวิญญาณของพระเจ้ามาช่วยเหลือเรามาต่อต้านมารมาควบคุมผีร้ายวิญญาณชั่วเพราะฉะนั้นข่าวดีจริงๆในยุคของเราเราจะมาดูด้วยกันว่าพระเจ้าจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ท่ามกลางเราจริงๆนี่คือข่าวดี จะมีสิ่งที่สวยงามที่พระเจ้ากำลังทำในเวลาของเรา เราอยู่ในช่วงใหม่ในการเคลื่อนไหวของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และในช่วงใหม่นี้สิ่งที่ใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นพระสิริของพระเจ้าอยู่ทุกหนแห่งความชอบธรรมของพระองค์ได้เข้ามาควบคุมพระคุณของพระองค์ทวีคูณขึ้นเหนือโลกใบนี้นี่คือสิ่งที่เราจะต้องรับทราบรับรู้เอเมนตื่นเต้น ในสิ่งที่พระเจ้าจะทำถึงแม้ว่าความอธรรมของมนุษย์จะแผ่กว้างออกไปในมัทธิวบทที่24ข้อ12แต่ตอนนี้ในโลกฝ่ายวิญญาณพระเจ้าส่งทูตสวรรค์ของพระเจ้าเข้ามาประจำการมีฤทธิเดชมีทูตสวรรค์ของพระเจ้าที่ถูกส่งเข้ามาในโลกใบนี้และส่งออกไปดูแลการงานของพระเจ้าปรุงให้ฤทธิเดชกับทูตสวรรค์ที่จะทำงานร่วมกับคนของพระเจ้า เอเมนเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะทูตสวรรค์อยู่กับเราด้วยไม่เพียงแต่พระเจ้าอยู่กับเราทูตสวรรค์ของพระเจ้าก็จะเป็นผู้ปฏิบัติเรา จะช่วยเราในการรับใช้จะช่วยเราในการที่จะดำเนินชีวิตเอเมนทูตสวรรค์ก็เป็นผู้ปฏิบัติทั้งลูกของพระเจ้าก็คือพวกเราและเป็นกองทัพของพระเจ้าที่ส่งเข้ามาช่วยลูกๆเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าเราอยู่ลำพัง เมื่อเราเจอสถานการณ์ต่างๆให้เราเรียกทูตสวรรค์ของพระเจ้ามาทำงานช่วยเราเพราะว่าพระเจ้าส่งเข้ามาปฏิบัติเราฮาเลลูยานี่คือมิติฝ่ายวิญญาณนี่คือโลกฝ่ายวิญญาณนะคะอย่าไปเชื่อว่ามีแต่ผีเยอะแต่เราต้องเชื่อว่าพระเจ้าส่งทูตสวรรค์ของพระเจ้าเป็นโกดโกดอย่าว่าแต่เป็นล้านๆ ตรึงกำลังช่วยเราเหนือเมืองของเราเมื่อเราไปที่ใดกองทัพของพระเจ้าก็จะเคลื่อนไปที่นั่นคือกองทัพทูตสวรรค์ไม่เพียงแต่มีคริสเตียนอยู่ในเมืองนั้นมีลูกของพระเจ้าช่วยกันในการปฏิบัติรับใช้แต่อย่าลืมนะคะเราก็คงจะทราบดีถ้าเราไม่เชื่อฟังนะคะดื้อดึงก็จะมีทูตสวรรค์ที่ไปถือดาบแล้วก็ทำให้ลาตัวนั้นพูดได้คงเข้าใจนะคะก็ไม่มีเวลาอธิบายเพราะฉะนั้นก็ขอหนุนจิตชูใจทุกท่านนะคะท่านไม่ได้อยู่ลำพังแต่ท่านมีเหล่าทูตสวรรค์แล้วก็มีการเคลื่อนไหวใหม่การเทลงมาของพระวิญญาณหนาแน่น การเติมเต็มล้นถ้าเราเปิดใจให้กับพระวิญญาณเราอย่าไปเปิดใจให้กับซาตานสิคะเราต้องรู้ว่าใครอยู่กับเราเราต้องรู้ว่าเรามีทูตของพระเจ้าประจำการนี่คือฤดูกาลใหม่นี่คือยุคสุดท้ายที่เราจำเป็นจะต้องคิดถึงที่เราจะต้องใส่ใจสนใจแล้วก็เชื่อและรับเอาว่าเราจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเราจะมีสิ่งใหม่ในฤดูกาลใหม่ในยุคของเรานี่แหละเราจะเห็นพระสิริของพระเจ้าเต็มพื้นแผ่นดินฮาเลลูยาเพราะฉะนั้นอย่าให้เราที่จะท้ออย่าให้เราที่จะหลงหายหลงผิดอย่าให้เราคิดว่าเราอยู่ลำพังแต่พระเจ้ามีกองทัพของพระเจ้าเหล่าทูตสวรรค์ของพระเจ้าก็จะอยู่ในเมืองของเราชุมชนของเราขณะที่เราเดินทางไปทำภารกิจอะไรหลายสิ่งหลายอย่างพระเจ้าจะบัญชาให้ทูตสวรรค์ของพระเจ้าคอยปกป้องคอยดูแลคอยรักษาเราไว้นะคะเพราะนั้นให้เราเรียกทูตสวรรค์ของพระเจ้าเข้ามาช่วยเราในการปฏิบัติเพราะว่าซาตานเนี่ยมันเต็มไปด้วยความชั่วร้ายพระเจ้าก็เลยต้องช่วยสนับสนุนลูกของพระองค์ที่อยู่ในโลกนี้เห็นไหมพระเจ้าไม่มีวันทอดทิ้งเราหรอกพระเจ้ามีแต่ช่วยเหลือเราเพราะฉะนั้นขอให้เรารักพระเจ้าขอให้เราที่จะเชื่อฟังและทำตามพระคำของพระเจ้าเราจะชนะแน่นอนในเศคาริยาบทที่4ข้อที่6กล่าวว่าไม่ใช่ด้วยกำลังไม่ใช่ด้วยฤทธานุภาพแต่โดยวิญญาณของเราพระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้แหละตอนนี้เราอยู่ในการเคลื่อนไหวของพระวิญญาณบริสุทธิ์ถ้าเราเปิดใจให้กับพระวิญญาณบริสุทธิ์เราซึ่งเป็นลูกของพระเจ้าเราไม่ได้เคลื่อนไหวด้วยกำลังของเรานะคะแต่เราทราบว่าเป็นการเคลื่อนไหวของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทำงานในเรา ถ้าเราเปิดใจถ้าเราให้ความสำคัญหรือจดจ่อที่พระวิญญาณพระองค์จะช่วยเหลือท่านพระองค์จะเคลื่อนไหวในชีวิตของท่านแน่นอนอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นจะบอกให้ซึ่งไม่เคยพบเห็นในโลกนี้คนของพระเจ้าจะร้อนรนเพื่อพระคริสต์เกี่ยวกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะทำไมเราร้อนรนอยู่เพราะเราเปิดใจให้พระวิญญาณทำไมเรารักพระเจ้าทำไมเราปฏิบัติทำไมเราหิวกระหายไม่ได้อ่านไม่ได้มาสามัคคีธรรมกับพระเจ้าเราก็เรียกว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับนั่นคือการงานของพระวิญญาณนะคะเพราะนั้นถ้าการงานของผีมารซาตานมันจะขัดขวางมันจะทำให้เราออกห่างมันจะทำให้เราต่อต้านพระคำต่อต้านพระวิญญาณต่อต้านความดีงามของพระเจ้าแต่กลับไปทำบาปวันนี้เราต้องขับผีให้ตัวเองวันนี้เราต้องสร้างบรรยากาศฝ่ายวิญญาณโดยการที่เรายึดพระวจนะเชื่อฟังพระวจนะว่าฤทธิเดชของพระเจ้าทำงานอยู่ในเราถ้าเราเปิดใจให้กับพระวิญญาณเราอย่าไปเปิดใจให้กับมารหรือเปิดใจให้กับวิญญาณของโลกหรือเปิดใจให้กับแต่ปัญหาแล้วเราก็มารซาตานก็ผลักดันเราในการที่จะให้ปัญหาต่างๆมากขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้น ออกจากปัญหาหนึ่งก็ไปชนอีกปัญหาหนึ่งอีกปัญหาหนึ่งก็ไปนี่คือการผลักดันของมาร ไม่จบไม่สิ้นวันนี้เราต้องเคลื่อนไปโดยพระวิญญาณเราต้องให้พระวิญญาณเป็นผู้ทรงนำเราเราต้องดำเนินชีวิตเกี่ยวข้องกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เกี่ยวข้องกับพระคำให้มากขึ้นมากกว่าที่เคยเป็น มากกว่าที่เคยทำมาด้วยซ้ำไปไม่ใช่เราจะมาเสื่อมถอยเราจะมาหลงหายหลงผิดหมดเวลาเพราะยุคนี้เป็นยุคของพระวิญญาณบริสุทธิ์ยุคพระคุณพระคุณไม่ได้เอาไปไว้ทำบาปพระคุณมีไว้เพื่อเราจะตอบสนองพระคุณและความรักของพระเจ้าเพื่อเราจะทำงานของพระเจ้าให้ดียอดเยี่ยมเพื่อเราจะทำตามบทบาทหน้าที่ ที่พระเจ้าได้ทรงเจิมได้ทรงเลือกสรรเรามาเราจะมีพระคุณของพระเจ้าในการที่จะดำเนินชีวิตเป็นพ่อที่ดีเป็นแม่ที่ดีเป็นลูกที่ยอดเยี่ยมเป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้ทำงานอาชีพต่างๆอาศัยพระคุณเราจะไม่เย่อหยิ่งนะคะเพราะว่าความเย่อหยิ่งนำหน้ากำถูกทำลายอย่าหยิ่งต่อพระวิญญาณอย่าหยิ่งต่อพระเจ้าอย่าหยิ่งต่อคนของพระเจ้าอย่าหยิ่งต่อถ้อยคำของพระเจ้าเพราะเราจะกลายเป็นคนที่แข็งกระด้างและมักกบฏ วิญญาณเสื่อมถอยวิญญาณของซาตานจะเข้าบ้านเราวันนี้เราต้องรู้การงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์มันเกี่ยวข้องกับการร้อนรนที่เราจะเข้าหาพระเจ้าร้อนรนในการที่จะอธิษฐานสามัคคีธรรมกับพี่น้องในคริสตจักรในทั้งเฝ้าเดี่ยวเฝ้ารวม <laughs> นะมันเกี่ยวข้องกับการงานของพระวิญญาณ มันเกี่ยวข้องกับมิติฝ่ายวิญญาณพระเจ้ากำลังเล้าใจดลใจเพราะเราเป็นคนเปิดใจให้กับพระวิญญาณเราต้องการพระวิญญาณเราเชิญพระวิญญาณเข้ามาหนาแน่นในชีวิตของเราและเจิมเราทุกวี่ทุกวันให้พระองค์ทรงนำเรา และเราก็ขับผีให้ตัวเองแล้วเราก็ปลดปล่อยตัวเองไม่เพียงแต่ไปปลดปล่อยชาวบ้านชาวเมืองเขาแต่เราจะต้องเป็นคนที่ชนะก่อนแล้วคนอื่นถึงจะได้สิทธิ์กับเรา นะรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองถ้าเราไม่รักตนเองเราบอกว่าเรารักคนอื่นมันเป็นสิ่งที่ไม่จริงเราต้องรักจิตวิญญาณของเราเราต้องรู้นะคะว่าพระเจ้าดีที่สุดเราจะทิ้งพระเจ้าไปหาผีได้ยังไงเราต้องฉลาดเราต้องเป็นคนที่หนักแน่นมั่นคงให้พระวิญญาณเป็นใหญ่อย่าให้ปัญหาเป็นใหญ่อย่าให้เนื้อหนังเป็นใหญ่หรือบาปเป็นใหญ่เราต้องต่อสู้ต่อต้านกับบาปกับมารซาตานไม่ได้มาต่อสู้กับพระวิญญาณเพราะฉะนั้นเราจึงหิวกระหายในฝ่ายวิญญาณไงคะวันนั้นเราเข้าใจผิดหรือเปล่า นะ ที่เราคิดว่าการที่เราถอยห่างออกจากทางของพระเจ้าหรือไม่เขาเรียกว่าปฏิติประต่อไม่เชื่อมต่อไม่หิวกระหายไม่ร้อนไม่รนในฝ่ายวิญญาณมันกำลังส่งสัญญาณไม่ดีนะคะเราต้องขับผีให้ตัวเองเราต้องขับวิญญาณชั่วที่มารบกวนจริงอยู่ผีไม่สิงหรือบางคนก็ผีสิงไปแล้วครึ่งหนึ่ง ถ้าเราเปิดใจในเรื่องเนื้อหนังแล้วเป็นคนเนื้อหนังนะเป็นคริสเตียนเนื้อหนังมารซาตานจะเข้ามา มารซาตานจะใช้การงานเนื้อหนังของเรานี่แหละพาเราไปทำบาปพาเราไปทำสิ่งที่ไม่ใช่ ก็ขอให้เราเป็นผู้ตัดสินใจอย่างถูกต้องให้เรารู้ว่าเรากำลังดำเนินชีวิตมีการต่อสู้สงครามฝ่ายวิญญาณด้วยเนื้อหนังกับฝ่ายวิญญาณก็เป็นศัตรูกันเราต้องเข้าใจเรื่องนี้เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงแนะนำเราบอกเราชัดเจนว่าอย่าดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังเพราะว่ามารซาตานจะเข้ามาแต่จงดำเนินชีวิตในฝ่ายวิญญาณและพระวิญญาณของพระเจ้าจะนำชีวิตของท่านหลายคนในทุกวันนี้ที่ต่อต้านคริสตจักรข่มเหงคริสตจักรข่มเหงคริสเตียนเมื่อพระวิญญาณเคลื่อนไหวและสัมผัสผู้คนและเมื่อคริสตจักรอธิษฐานเราก็จะเห็นผู้คนกลับมาหาพระเจ้าได้วันนี้พระเจ้าปรารถนาที่จะให้เรากลับมาหาพระเจ้าไม่ใช่เดินหน้าในการทำบาปเดินหน้าในการที่จะทำสิ่งที่ผิดแต่ขอพระเจ้าให้เราที่จะตอบสนองพระคุณและความรักของพระเจ้าอย่างถูกต้องนะคะไม่ใช่เราจะดื้อดึงหรือต่อต้านพระคำหรือเถียงพระวจนะและเราก็ไม่ได้ใส่ใจหรือไม่ต่อสู้เพื่อจะได้พระเจ้าเลยมีแต่ต่อสู้เพื่อเนื้อหนังเพื่อโลกใบนี้เหมือนท่านอัครทูตแบ่งปันใช่ไหมบอกว่าถ้าเราทำบาปก็กลับใจ ถ้าเราเย่อหยิ่งก็ถ่อมลงเราต้องตัดสินใจพระวิญญาณอยู่กับเราพระองค์จะเตือนเราอยู่แล้วว่าแต่ว่าเราจะฟังหรือเปล่า ถ้าเราฟังสิทธินั้นเป็นของเราเราจะเห็นการอัศจรรย์เราจะเห็นพระวิญญาณของพระเจ้าเคลื่อนไหวในเราแน่นอนขอให้เราไปต่อนะคะพระเจ้าทำงานอยู่ในยุคของเราถ้าหมดเวลาในยุคนี้คริสตจักรถูกรับขึ้นไปเมื่อไหร่ความชั่วร้ายจะร้ายกว่าเดิมความรักก็เยือกเย็นลงแล้วก็ผีมารซาตานก็ทำลายเขาเรียกว่ามาทรมานมาทำงานได้อย่างสบายเพราะว่าคริสตจักรถูกรับก็คือพระเจ้ารับคริสตจักรรับผู้เชื่อรับพระวิญญาณก็ไม่ได้อยู่แล้วพระเจ้าจะจัดการกับโลกใบนี้พระองค์จึงให้มารซาตานละเลงโลกใบนี้เพราะฉะนั้นอย่าให้เราดำเนินชีวิตโดยไม่เชื่อฟังพระคำพระคำของพระเจ้าพดุงโลกพระคำของพระเจ้าพูดแต่สิ่งที่จริงพระคำเป็นจริงยิ่งกว่าสิ่งใดสิ่งที่ตามองเห็นก็ไม่เท่ากับสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเราในมิติฝ่ายวิญญาณในพระคำของพระเจ้าพระคำของพระเจ้านี่แหละทำให้เรารู้อนาคตโลกใบนี้อนาคตของเราที่เป็นจริงว่าจะไปที่ใดว่าจะเป็นเช่นใดว่าจะเป็นอย่างไรพระคำของพระเจ้านี่แหละ อย่าไปหลงไหลโลกใบนี้จนเราทิ้งพระวจนะจนเราทิ้งพระวิญญาณตามผีตามบาปตามมารตามยถาวันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะมีสายตาใหม่เราเคยเห็นใช่ไหม เซาโลแห่งเมืองทาซัสนะฮะเคยต่อต้านต่อสู้กับพระเยซูเคยคิดจะข่มเหงไม่ใช่คิดเลยค่ะไปฆ่าคริสเตียนไปข่มเหงคริสตจักรเราก็เห็นว่านี่คือการงานของผีมารซาตานตอนสมัยนั้นแต่เมื่อพระวิญญาณทำงานพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปหาเขาวันนี้ขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ไปหาคนที่กำลังจะทำบาปกำลังไปทำบาปหรือกำลังคิดชั่วกำลังที่จะออกห่างจากทางของพระเจ้าหรือว่าคนที่ต่อต้านคริสตจักรหรือต่อต้านพระคำของพระเจ้าให้พระวิญญาณไปหาเขาเหมือนกับไปหาเซาโลนะคะนี่คือโลกฝ่ายวิญญาณที่เป็นจริงนี่คือมิติฝ่ายวิญญาณที่ค่อนข้างจะแม่นยำพระวิญญาณทำงานอยู่ในโลกใบนี้พระวิญญาณจะเคลื่อนไหวท่ามกลางเรานี่คือช่วงใหม่ของพระคุณของพระเจ้าที่เพิ่มขึ้นเพราะเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ยังทำงานอยู่ในโลกใบนี้ไม่ใช่เราดำเนินชีวิตนะคะมีแต่ผีแต่พระวิญญาณทรงทำกิจของพระองค์ ถ้ามนุษย์ชั่วนักพระวิญญาณก็จะไปหาเขา ถ้ากลับใจไม่ได้แต่ลักษณะของเปาโลเซาโลเนี่ยเขาไม่ทราบนะคะแต่คริสเตียนทราบความจริงแล้วแล้วเราไปทำบาปก็ต้องระมัดระวังถือว่าเราแข็งกระด้างเราต่อต้านพระเจ้าเราต่อสู้กับพระเจ้าเราหยิ่งต่อพระเจ้าแต่เซาโลเนี่ยเขาไม่รู้เขายังไม่ได้เชื่อพระเจ้า แต่เมื่อพระเจ้าทอดพระเนตรดูว่าโอ้คนนี้เขาจริงจังในเรื่องชีวิตพระเจ้าก็ไปหาเขาจากการข่มเหงคริสตจักรจากคนที่เคยต่อต้านเขาก็กลับมาเป็นเครื่องมือของพระเจ้าและพระเจ้าใช้เขาอย่างยิ่งใหญ่ นี่คือความจริงว่าเซาโลที่เคยต่อต้านพระเจ้ามาก่อนเขายังกลับใจใหม่และเรารู้จักกับพระเจ้าอยู่แล้วเราจะไปต่อต้านพระเจ้าได้อย่างไรนะคะ นี่คือตัวอย่างที่เราเห็นทนโทษว่าพระวิญญาณทำงานอย่าให้เราต่อต้านต่อสู้กับพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์กำลังทำกิจอยู่เราต้องต่อต้านมารเราต้องต่อต้านบาปเราต้องกลับใจเสียใหม่ แม้ว่าเราจะอยู่ในสงครามเราก็อยู่ในด้านที่กำลังชนะฉันจะบอกให้ แม้ว่าเราจะเจอปัญหาเจออุปสรรคมากมายแต่ว่าเรามีพระวิญญาณไหมถ้าเรามีพระวิญญาณสถิตอยู่กับเรา เรากำลังอยู่ในด้านที่กำลังชนะ ซาตานไม่สามารถที่จะยืนหยัดต่อสู้กับการเคลื่อนไหวของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่กำลังเกิดขึ้นในยุคสมัยของเราแน่นอนให้เรามั่นอกมั่นใจเลย พระวิญญาณเป็นใหญ่อยู่กับเราพระวิญญาณเป็นใหญ่อยู่ในท่านผู้ที่เป็นใหญ่อยู่ในเราเรามีสิทธิอำนาจเหยียบงูร้ายแมงป่องเรามีกำลังมากกว่ากำลังของศัตรูเราต้องเห็นคุณค่าที่พระวิญญาณทรงสถิตอยู่กับเราและทรงนำเราเคลื่อนไหวในชีวิตของเราให้เราไวต่อเสียงพระเจ้าตอบสนองพระวิญญาณไม่ใช่ตอบสนองการงานเนื้อหนังแล้วก็วิญญาณชั่วขอพระเจ้าเมตตาเรานะคะเพราะฉะนั้นจงกล้าหาญในการที่จะดำเนินชีวิตไปกับพระวิญญาณจงกล้าหาญในการประกาศข่าวประเสริฐโดยปราศจากความกลัวเพราะว่าพระคำของพระเจ้าอยู่ในปากของเรา พระวิญญาณอยู่ในชีวิตของท่านพระเจ้ากำลังตรัสอยู่พระเจ้ากำลังทำงานอยู่พระเจ้ากำลังเคลื่อนไหวในชีวิตของท่านทำงานในเมืองของท่านในจังหวัดของท่านในอำเภอของท่านในสถานการณ์ที่ท่านกำลังเจอสงครามเจอศัตรูลุมล้อมมันอาจจะเป็นผีตัวใหญ่ตัวเล็กตัวขนาดไหนก็แล้วแต่แต่ถ้าเราเรียกหาพระวิญญาณบริสุทธิ์ถ้าเราไม่ไหวพระวิญญาณไหวนะคะขอให้เรามั่นอกมั่นใจว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นใหญ่กว่าวิญญาณของโลกนี้มารซาตานไม่สามารถต่อต้านกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ มันไม่มีความสามารถเพราะมันถูกขับไล่จากสวรรค์ลงมาแล้วมันก็พ่ายแพ้ยับเยินและพระเยซูคริสต์และพระวิญญาณบริสุทธิ์กำลังมาในโลกนี้เพื่อจะไล่ล่ามารที่มันเบียดเบียนผู้คนที่มันอยู่เบื้องหลังความชั่วความบาปและความรุนแรงต่างๆวิญญาณลักฆ่าทำลายวิญญาณแห่งความตายเราจะเลือกไปอยู่กับมันอยู่เหรอ มันจะพาเราลงนรกฉันจะพูดตรงๆภาษาบ้านๆนี่แหละเราต้องฉลาดเราต้องต่อสู้กับบาปกับมารเราต้องต่อสู้กับวิญญาณชั่วไม่ใช่ไปเป็นพรรคพวกเดียวกันวันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราให้หูตาฝ่ายวิญญาณของเราสว่าง ให้เราอยู่ฝ่ายพระเจ้าให้เรารู้ว่าการงานของพระวิญญาณทำงานอย่างไม่ธรรมดาในชีวิตของท่านถ้าใครเจ็บป่วยขอพระวิญญาณช่วยเราถ้าใครถูกรบกวนก็ขับผีออกเพราะพระเจ้าให้สิทธิอำนาจกับผู้เชื่อเราอย่านอนหลับทับสิทธิ์เราต้องต่อสู้บาปเองด้วยเพราะว่าพระวิญญาณอยู่กับเราเราต้องเป็นผู้ใหญ่และเติบโตเคลื่อนไปกับพระสิริของพระเจ้าเราจะไม่ให้มารซาตานกระชากเราลงไปทำบาปหรือทำให้เราเสื่อมทำให้เราหมดไฟของพระเจ้าเราต้องอาศัยพระวิญญาณถ้าเราดำเนินชีวิตด้วยกำลังด้วยเนื้อหนังของเราเราจะหมดแน่นอนแต่ถ้าเราอาศัยพระวิญญาณไม่มีใครต่อต้านพระวิญญาณที่อยู่ในชีวิตของท่านได้ฮาเลลูยาสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้านี่คือข่าวดีอย่าเป็นเหยื่ออย่าเป็นทาสอย่าเป็นเด็กแต่จงเติบโตและเคลื่อนไปกับพระสิริของพระเจ้า เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคพระวิญญาณพระวิญญาณจะทำกิจในชีวิตของท่านป่วยได้หายได้เจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราเปิดใจให้กับพระวิญญาณร้อนรนและอธิษฐานและเชื่อมั่นในพระคำเชื่อในฤทธิเดชข่าวประเสริฐเราจะชนะแน่นอนเราอยู่ในสงครามระดับไหนก็แล้วแต่พระวิญญาณเอาอยู่พระวิญญาณต่อต้านมารได้พระวิญญาณเป็นผู้ควบคุมมารซาตานได้วันนี้อย่าท้ออย่าถอยขอให้เราพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์เรากำลังอยู่ในด้านชนะเรากำลังอยู่ฝ่ายชนะซาตานไม่สามารถยืนหยัดต่อสู้กับการเคลื่อนไหวของพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ฮาเลลูยานะคะกำลังเข้มข้นขอหนุนจิตชูใจนะคะให้พี่น้องพิจารณาว่าอะไรทำงานอยู่ในเรา เราต้องเข้มข้นในฝ่ายวิญญาณมากขึ้นอย่ากลัวขอพระเจ้าช่วยท่านเรากำลังอยู่ในช่วงใหม่ของพระคุณที่เพิ่มขึ้นเรากำลังอยู่ในยุคสุดท้ายเป็นยุคที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เคลื่อนไหวเป็นยุคที่พระวิญญาณทำงานอยู่กับเราพระองค์ไม่ได้ปล่อยเราพระสิริของพระเจ้าอยู่ทุกหนทุกแห่งอยู่กับเราความชอบธรรมของพระองค์ได้เข้ามาควบคุมพระคุณของพระเจ้าจะเพิ่มขึ้นเมื่อเราใส่ใจเมื่อเราสนใจการเคลื่อนของพระวิญญาณเราต้องเชื่อมต่อกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ข่าวร้ายมีทุกวันทั้งในประเทศและต่างประเทศทั้งในบรรยากาศที่ทำงานที่หลายสิ่งหลายอย่างข่าวดีพระเจ้าเอาอยู่ทุกงานซาตานไม่ได้ชั่วร้ายไปมากกว่าที่พระเจ้าทรงเต็มไปด้วยพระเมตตาขอให้เราเลือกพระเจ้าขอให้เราตัดสินใจเดินกับพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้าเถอะนะพระเจ้าจะไม่มีวันทอดทิ้งเราทั้งทูตสวรรค์ทั้งพระวิญญาณจะต่อสู้แทนเราพระวิญญาณจะทรงนำเราซาตานไม่สามารถที่จะปล่อยความชั่วของมันและทำงานแบบสะดวกสบายเพราะว่ามีคริสเตียนมีพระวิญญาณที่ร่วมงานกับพระเจ้านี่แหละคอยต่อสู้ต่อต้านกับความชั่วร้ายเพราะฉะนั้นอย่าหยุดอธิษฐานอย่าหยุดเชื่อมต่ออย่าหยุดสามัคคีธรรมกับพระเจ้าอย่าหยุดในการที่จะเป็นเครื่องมือของพระเจ้าขอให้เมื่อเราหิวกระหายพระเจ้าจะเป็นผู้ที่จะทำงานอยู่เบื้องหลังถ้าคนที่หิวกระหายทำบาปก็คือซาตานอยู่เบื้องหลังเราต้องต่อสู้เองเราต้องพึ่งพระวิญญาณเองด้วยเราต้องเป็นคนตัดสินใจที่จะอยู่ฝ่ายใดไม่เพียงแต่เราให้พี่เลี้ยงให้ผู้รับใช้ให้หัวหน้าเซลล์คอยช่วยขอบคุณพระเจ้าที่เขาเป็นเครื่องมือแต่คุณต้องต่อสู้เองด้วยอย่าปล่อยความรับผิดชอบให้กับพระเจ้าให้กับศิษยาภิบาลหรือว่าให้พี่เลี้ยงของเราหัวหน้าเซลล์เท่านั้นนะคะเราเติบโตแล้วเราต้องกินข้าวเองเราทำงานเองก็ยังได้แต่ถ้าเราต่อสู้กับมารซาตานพระเจ้าก็ให้สิทธิ์กับเราอยู่แล้วเพราะเราเป็นลูกเรามีความสามารถเพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับท่านเหมือนกันไม่ใช่อยู่แต่กับผู้รับใช้หรือว่าอยู่กับหัวหน้าเซลล์วันนี้ถ้าใครที่รู้ว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่และพระเจ้าทรงกระทำกิจอยู่ในชีวิตท่านจะต้องเป็นคนตัดสินใจแล้วก็ตอบสนองว่าเราจะเลือกใครเราจะเลือกพระเจ้าหรือเราจะเลือกอยู่ฝ่ายมาร ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์อวยพรเราวันนี้พระองค์เจ้าข้าที่เราจะเข้าใจในเรื่องมิติฝ่ายวิญญาณในเรื่องการเคลื่อนไปกับฤดูกาลใหม่หรือฤดูกาลในยุคสุดท้ายนี้ที่เรารู้อยู่ทนโทว่าพระวิญญาณอยู่กับเราพระวิญญาณทำงานขอให้เราที่จะตอบสนองพระวิญญาณไม่ใช่ตอบสนองการงานเนื้อหนังเพราะเราจะตกไปอีกฝ่ายหนึ่งเราจะอยู่ในฝ่ายของซาตานและซาตานจะทำลายเราวันนี้เราขอพระเจ้าให้เราได้รับกำลังใหม่ขอพระเจ้าช่วยทุกท่านที่กำลังดำเนินชีวิตอยู่ให้เราอยู่ฝ่ายชนะให้เราอยู่ฝ่ายพระเจ้าขอพระเจ้าปกป้องเราแม้ว่าพี่น้องของข้าพระองค์จะเจอเหตุการณ์ด่วนเหตุการณ์ร้ายเราจะอธิษฐานสมทบและช่วยเขาให้เขาตัดสินใจ เหมือนที่เซาโลเขากลับใจใหม่เมื่อพระวิญญาณของพระเจ้าช่วยเหลือเขากลับใจใหม่วันนี้ถ้าเราเป็นคริสเตียนอยู่แล้วเราจะไม่กลับไปหาใจเก่าเราจะไม่เอาผีเข้าบ้านเราจะไม่ทำบาปเพราะว่าเรามีชีวิตใหม่เราต้องไปต่อกับพระวิญญาณแม้ว่าเราเจอสงครามเจอความยากลำบากเราจะไม่เลือกผีแต่เราจะเลือกพระเจ้าเพราะว่าการที่เราอยู่ในทุกสถานการณ์พระวิญญาณมีฤทธิ์เดชฤทธิ์อำนาจที่จะจัดการกับมารซาตานได้พระองค์เสด็จเข้ามาในโลกนี้เพื่อที่จะไล่ล่ามารขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอบคุณพระเจ้าเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระราชนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
สวัสดีผู้เผยด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะกำลังตลอดทั้งวัน ทั้งวันขอบ
ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงพระเจ้าอวยพร
ใหญ่เป็นของ
ทุกคนด้วยค่ะอาเมน
สวัสดี